มากินข้าว หลายอย่างปลาแห้งย่างกบ แจ่วบักเขือเนี่ย อาหารแบบ บ่นัวบ่จ๊ะ ขอเลยนะ เรื่องบ่นัว
เนี่ยมะเขือบ่ มะเขือ
ใช้ได้กันยังเข้ม
ตักมาไว้
เนื้ออ่อน
ถูกแล้ว
มันขึ้นใหญ่เลยเจ๊ มันยังจะ
ไป คนเนี่ยกระโดด โอ้โห
เอาลงมา
แล้ว
ปลาแห้ง ปลารส ย่างกบหลายอย่าง
ว่าที่จะยากมันเนาะ ไข่เลย
ฮะ
ไข่
ไข่ ถ้าจะไข่ใช่ไหม โอเค อ่ะ มาสิ
เอาอีก เปิดค่า เปิดค่าอย่างเดียว
มาอ่อนมา
กินตำบักหุ่งเนาะ
อ๋อ
กดขวด อ่ะ อุ้ย ฝนตกเนี่ย
อ้าว
เลยแก้เสือ
โอ้ แซ่บ
ให้คุยโลกแห้งแสบแล้วนะ มามา จากกล่องแล้วสิบริกิน เจ้าเกลือ
หัวกบ
มาแซ่บ
นี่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 
อันนี้ของมือสาวอ่ะ
โอ้ย เอาเถอะเนาะ
เอาบนดวงให้แล้ว
อืม เอามันดวงเถอะเนาะ
กินข้าวทุกคนแซ่บ
ยำมะเขือ ย่างปลารสหัวกบ
ๆ อะไร รถก็เหม็นนะ
เออเขาผ่านไป มันติดโดนหายก็ตรงนี้
อืม
คือหาความอีกค่ะ อาหารสมผงอาหารกว่าง
อะไร อะไรนะรหัสอะไรนะ
ฮะ
รหัสอะไร ตามหาอะไร
ไม่รู้มากค่ะเอ้าเดี๋ยวลองดูผม เอ้า อันพี่เสือเดี๋ยวขึ้นมาตกใจว่า
เดี๋ยวสิ
ลบลบลบกินข้าว
พ่อให้ลง